ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN ครับผม กับฮีโร่ Bushwack นะครับ ก็ตัดมานาทีที่ 4 สกอร์ 4-4 แล้วยังไงเรียบร้อยครับ เก็บโคนน้อยไปได้นะครับ Hammer stun แต่ว่า หลบได้และเดโวโอ้โหแม่นซะด้วย แม่นซะด้วย โอ้โหเดโวได้ kill นะครับ สวยแบ่งเลยเพื่อนนะครับ ก็ ฝ่ายเราวันนี้ครับมีแบสมิธเดโวนะฮะชิแล้วก็ฟัก Bushwack ฝั่งตรงข้ามมีโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ carry นะครับ พีเดแฮมเมอร์โคนอสโอ้โห เปิดมา3ตัวนี่แบบ เอาตึงเลยง่ายไพโลแล้วก็ เบเฮนะ พีเดกับเบเฮน่าจะ clan เดียวกันมาด้วยกัน ดูดิ ไปไหนละแฮม โคนอสก็เก็บเดโบไปได้นะครับ ตอนนี้แรกเลยอะมาดี มาดีเวล6แล้วว่ารออะไรทีเดียว โอ้โห แล้วโดนพิษไปนะครับ สวย อ่ะวันนี้ก็มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ เป็น เวอร์ชัน5นะครับ รายละเอียดก็มาอ่านได้ที่ DC ผมก็แปลไม่ออกนะครับ รู้สึกว่ามี New Map ใหม่นะครับ Mid War Map ใหม่และอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกสักคำนะครับ ก็ <laughs> เชิญไปอ่านได้เลยนะครับว่าเปลี่ยนอะไรใหม่บ้างเนาะ เพิ่งอัปเดต 5.0 เอาจะบวกต่อไหมเนี่ย จะได้เปิดให้ดูอีกอันหนึ่ง น่าจะยังไม่บวก <laughs> ไม่บวก แล้วก็การแข่งขันนะครับนี่ฮะ ดูรายละเอียดได้นี้ครับ ขยายเวลารับสมัครไปถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนโอเคมาดูเกมต่อครับ น่าจะตุย เรียบร้อย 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 โอ้โห ไม่รอดนะฮะ ก็นั่นแหละครับการแข่งขันขยายเวลาถึงวันที่ 23 วันนี้วันที่ เท่าไหร่วะ 6 ป่ะ นะครับ ที่เป้าไว้เขาต้องการ 128 ทีมนู่นน่าจะไม่ถึงผมว่าตอนเนี้ยก็เลยขยายนะฮะ สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ถึงแล้วผมว่า ก็น่าจะ เหลือเท่าไหร่ก็แข่งเท่านั้นเนี่ย เพราะว่ามันยากไงมันยากที่แบบ เป็นทีมอ่ะใครมันยากตรง ไอ้ห้าคนนั้นต้องว่างพร้อมกันต้องซ้อมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย ก็คือต้องบอกว่าชาวฮอนเนี่ยส่วนมากเป็น มีอายุละบางคนอาจจะทำงานและอะไรเงี้ยถ้าเป็นวัยเรียนกันทั้งหมดมันก็อาจจะได้พอวัยทำงานมันก็เนาะ ยังไง สวยฮะ ยิงไปโอเค Bushwack ได้ kill นะครับผม นะฮะก็ต้องรอดูต่อไปรางวัลที่1เมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะ 60,000 มี5คนนะฮะคนละหมื่นกว่าละถ้าชนะ หรือว่าต้องมีสำรองอีกวะ
Give me something to tinker with. I'll get to it. I won't overstay my welcome. I'll get to it. I'll seek out the prey.
เดโว โดนแฮมเมอร์ตันตายแล้วทีเดียวป้าบแบบมีตันช่วยเอ้ยโอ้แล้วพีเดกำลังจะโด ฆ่าตัวตายไปก่อน
Depends on it.
เข้าปะทะตรงนี้
เอาไปไหนไม่รอดครับผม และแฮมเมอร์คอยตันอยู่เรื่อยๆควักกระชากเข้ามาแล้วพีเดโดนใส่ชีอันติสวนแล้วนี่โอ้โห carry เยอะ ไอชิชอบ Bushwack เก็บ3ครับจังหวะนี้ เป็นภาพตอนนี้ carry ตัวตีเยอะ3ตัว ชีบอกหวานเจี๊ยบตอนนี้ โอ้โหเจอเบเฮซันไม่รอดครับ Bushwack ไล่ยิงจะสไลด์หลบแล้วพยายามจะเดินไปตี สวย เก็บ4เลย
I won't overstay my welcome. Yeah, I got this.
แต่ว่าสกอร์รวมสูสีเนี่ย12-15นะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็โอ้โหไพโลกดไป5นะ
Yeah, I got this.
ออกแรนัว
I won't overstay my welcome. For the thrill of the hunt!
ไพโลในจอเวทละ
You don't scare me. Yeah, I got this. This is how real survivors fight. I'll seek out the prey.
อันนี้ ในเพื่อน
I won't overstay my welcome.
เข้าปะทะตรงนี้
ก็ปัญหาตรงน
I'll seek out the prey.
ี้
Yeah, I got this. For the thrill of the hunt! Over here, Tin Can!
โอ้ยโอ้โหสไลด์โดมเลยไพโลซานนันติอ้าว แม่อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> พวกล่อชุดเดียวตายเดโวดึงโดนแล้วป้อมตีด้วยเรียบร้อย สวยอยู่ ตัดไปดูด้านล่างเนี่ยโอ้โหไม่รอดนะผม แล้วยังไงแบบนี้มาช่วยครับซันดิว2ไพโลมา แล้ว รอดไหมพีเดไล่ฟักอยู่ครับ ไม่น่ารอด แล้วบุสแวกกำลังว้ามาช่วยแล้วเพื่อนตายหมดเลยเฮ้ยโอ้โหสกอร์16เท่าเนี่ยอันนี้ไหวไหมเนี่ยมานะครับบูสแวกยิงพีเดอยู่แล้วยังไง มาไม่เอาเอาไพโลนี่ก็ได้มาดิ มาเดโอ้โหได้อยู่ปิดตำนานด้วยนะครับได้500ถือว่าตัดสินใจถูกนะครับถ้าวิ่งตามพีเดเนี่ย ก็อาจจะได้พีเดแล้วอาจจะโดนไพโลคิวนะครับแต่ว่าพอไพโลก็จบเลยไม่ตาย
I'll get to it. This is how real survivors fight. For the thrill of the hunt.
อ่ะฝั่งตรงข้ามยื้อไหมครับยื้อเลนไป
I got this.
เลยชนะชัวร์นี่
There are things to be learned from the present as well as
<laughs> ยื้อ ตรงนี้มีวอร์ดนะครับผมเดี๋ยวแวบอยู่
I'll get to it.
เขามีเห็นวอร์ดนะ โอ้วอร์ดตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โหเอาเรื่องวะ
Overstay my welcome.
อันนี้ แบทสมิธโดนนะครับผม เดโว บิงมาปล่อยตัวช่วยเลยแล้วรอร่างเขียวร่างปลอมหมดไฟกัดครับโอ้โหเดี๋ยวว่าไพโลมาจากไหนไม่รู้นะฮะ แล้วเสียไป2นะครับแล้วนูมาแล้ว อะไรวะไปมาฟังครับสกอร์นำเฉย ต้นเกมเราน่าจะได้เปรียบมันเนี่ยแต่ไปเลนเราแย่แน่เลย3ตัว โคนอสพีเดแฮมเมอร์นะ ถ้า3ตัวนี้เกิดสัก2นะโอ้โหก็น่ากลัวแล้ว อุ้ยยาสไลด์รับได้เว้ย ได้ไหมเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรเรามีฝ่าลายแครี่อยู่นะครับอย่าง ชิ แล้วไม่เยอะๆเนี่ยตีทีนึงก็ตายแล้ว เบเฮ
ยอดกล้วยทอด2ถุง
เอาดูดีอันตีไปเดโวกัด รออะไรรออะไร
โอ้โห
<laughs> โดนนี่ครับผม
เป็นไอดอล
For the thrill of the hunt. You don't scare me.
ฟาร์มไป
Over here, Tin Can. I'll seek out the prey.
เดี๋ยวโคนอสโอ้โหสไลด์มาโดม2ครับไฮโลสกิลไปแล้วโอ้โหเสีย2เลย มาโคนอสว่าไงครับบูสแวกมายิงฟักได้คิวครับเบเฮบึ้ม ถอยก่อนไหม เอาพีดงพีเดมานะครับจังหวะนี้สตาร์ปิดไป Bushwack ยิง slow ให้อยู่ครับแต่ว่าพีเดโดดใส่แบทสมิธแล้วก็ไม่รอดนะครับผมปากกระชากมาครับ Bushwack ไล่ยิงเบเฮอยู่สวยครับฟักได้คิวแล้วยังไงพีเดโอ้โหฟักเก็บ2ครับแล้วก็ชากไปนี่โอ้โหไฮโลลังตันนะครับแต่ว่าโดนอยู่ดีครับผม ถือว่าแลกกันไป โอ้โหบวกกันกระจุย ยังไงครับเดว แม่ดีนายซะด้วย โอ้เบเฮมาโอ้โหเรียบร้อย ปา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 อุ้ยอุ้ยเกือบได้นะ ไอคนนั้นมัน damage มันแค่100 กว่าไง damage น้อยไง ถ้ามันมีของเยอะๆนะเรียบร้อยตุยไปแล้ว อ่ะเราน่าจะออกดูดเลือดครับจังหวะนี้โอ้โหไพโลคูณ2อ๋อเรียบร้อยตุย แม่ไพโล ก็ skill แรงอ่ะแม่ง ชุดเดียวแม่งเก็บทีมเราได้หมดเลยอ่ะ มีจุดๆแต่ไพโลบอกไม่เอา ของเลย
You keep your filthy futuristic tech off of me.
ใครแบนโนเมดวะไพโลบอก ของใส่ตัวเมน มาโซโล่นิ่มครับ15 นาทีครับมีแค่หนูหน้ากากสีดำ ก็สามารถโซโล่ของได้แบบ easy ฮะตัวนี้ นี่ครับ ตีเนิร์ดครับของตีเนิร์ด ตีไม่ออกโดนดูดความเร็วเรียบร้อยฮะได้ของละ เฮ้ยทีเดียว โอ้โหฟักไม่รอดมา มีครองอยู่นะครับไล่ยิงแล้วโอ้โหพีเดมาเจอไพโล skill แล้วยังไงมีคองอยู่โอ้โหได้ตัวไหมเนี่ย เผลอเสียของฟรี อ่ะสไลด์มาก่อนเบเฮตานเอ้ยกับโดนไม่ได้ว่ะ โอ้โหคองฟรีฮะ มันอยู่3ตัวนะครับแล้วแบบ มันไม่ได้อะมันไม่มีตัวหยุดให้อ่ะมันก็วิ่งหนีกันหมดเลย
ระวัง
แกว่ากัน มองไม่เห็นหรอไม่มีวอร์ด้านบน
Stay my welcome. I'll seek out the prey. I'll get to it. Fight like your life depends on it. For the thrill of the hunt.
พี่เดียวอะไรครับ เอลเดอร์มือสายฟ้าแล้ว โอ้โห เบเฮตันมุมสวยด้วยครับ ตัน2ฮะ แล้วยังไงเดโวเข้ามาช่วย เรียบร้อยครับ เบเฮ ไปไหน พีเด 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 โอ้โห เดโวดึง headshot มา kill ก็คุมอยู่เนี่ย2 เล็ก 1แล้วใครว่ามาตีป้อมแตกก่อนละกันว่ามา โอ้โหว่ามาว่าไวนะแม่งบิงหลบ แล้ว skill สวนมานะครับ ดีนะครับ มีนู อองนูก็คุ้มอยู่ ไพโลมันมี skill คลิกใส่ตัวแค่ ulti นะครับ มันก็ไม่สามารถ ulti เราได้ มันก็เก็บเราไม่ได้นะครับ เรียบร้อย แหมหมู เนี่ย ถ้าแบบ ไม่มีหนูโดนแม่งชุดเดียวยา ulti น่าจะตุย พอ ulti เราไม่ได้ damage มันก็หายไปครึ่งนึงอะ ulti ก็ครึ่งนึงของ combo ที่มันทำได้แล้ววะ ก็เผลอกว่าด้วย มันก็โซโล่เราไม่ได้นะครับ
I'll get to it.
นี่ครับป้าบเรียบร้อยเห็นไหม นิ่มๆ เฮ้ย โอ้โห แมลงยังวะ ไอชี้ โอ้โห ชี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีตุ๊กตาเดียวอะ skill ใส่ไพโลโคตรแรงครับ ไพโล damage ไม่เยอะเลยนะ
You keep your filthy futuristic tech off of me. I'll seek out the prey.
มาต่อ เอาเป็นมือสายฟ้า
I won't overstay my welcome.
ตอนนี้ก็สูสีครับ สกอร์ 28-31 นะครับ Bushwack กดไป 13 ไพโลล่อไป 14 แล้วนะครับผม ยังไงด้านล่างอ๋อหอยสวยอยู่เพื่อน กำลังมา ได้ยินเสียงรถบรรทุกเสียงอะไรอย่างงี้ปะนะตรงข้ามผมสร้างสนามฟุตบอลนะครับ ก็ กำลังสร้างอยู่นะครับ <laughs> สร้างทุกวันไม่รู้เสร็จตอนไหนนะครับ อาจจะมีเสียงก่อสร้างบ้าง
Fight like your life depends on it.
ก็คือที่เขาสร้างสนามฟุตบอลเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ลูกชายชอบเตะบอลก็เลยสร้างสนามฟุตบอลให้ <laughs> โอ้โหแต่แบบเหมือนให้คนมาเตะด้วยอ่ะเหมือนแบบให้ลูกชายด้วยจะได้แบบ อยู่ในความดูแลอยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ย ซื้อที่ไปแบบเกือบ10 ล้านมั้งโถมอีกทำอีกโอ้โห ผมว่าน่าจะมียิงก่อนครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม 10บวกบวกอ่ะ10 ล้านบวกบวกอ่ะแบบลูกชายอยากเตะบอลนะโอ้โหลงทุนให้10 ล้านบวกบวก กูแล้วแบบอยากมีแม่อย่างงี้ยังเลย <laughs> ลูกชายจะเตะบอลอ่ะโอ้ ซื้อที่ให้ทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้โอ้โห10 ล้านกว่านะเฮ้ย10 กว่า 20 ล้านนะรู้แล้วเป็นธุรกิจด้วยแต่ถ้าเจ๊งมาก็ จุกนะ แต่ลูกอยากทำให้ลูกชายลงทุนให้10 กว่าล้านโอ้โห ใช่ไหม แม่เราขอแม่กินขนม100แม่ยังไม่ให้ <laughs> แม่ซื้อหวยได้อันนี้10 กว่าล้านนะฮะ รอเล่นรอเล่นแม่ผมก็ support อยู่ ยืมตังค์ซื้อคอมก็ให้อยู่ฮะ แต่อันนี้10 กว่าล้านอ่ะทุกคน อิจฉาไหมอ่ะโอ้โห นะอันนี้เรื่องจริงบอกเลยเรื่องจริง อ่ะต่อ
I'll seek out the prey. Fight like your life depends on it.
เนี่ยตอนนี้ก็สร้างอยู่แล้วสร้างหน้าฝนซะด้วย แต่แม่งโคตรเละอะบอกเลย <laughs> เข้าใจสร้างแต่เขาถมมาปีหนึ่งได้แล้วมั้ง
Yeah, I got it. I'll seek out the prey.
มา
Yeah, I got this.
ตอนนี้ก็มีมือสายฟ้าผม แฮมเมอร์ว่าไงก็จะไม่ได้คิวนะครับปักดึงมาให้สกรรมตัวเองโอเคแล้วมาดีพีเด ตัวตันแม่งก็มีเยอะเว้ย เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะฮะ แล้วยังไงโคนอสโดมาแล้วครับ บูสแวกมาเอาไพโลก่อนสตาร์แล้วหลบได้ครับสวยฮะไปไหนครับเบเฮปาสมิธว่าไงยิงยิงเรียบร้อย สวยอยู่ แลกกันไปคนละสี่ หนูกันคุ้มนะกันพีดีโดดด้วย พีดีโดดเราไม่ได้แล้วก็แบบยิงไว้ 2-3 นัดมันก็ เริ่มแบบโดนดูดความเร็วแล้วอะ ต้องตีระยะยาวนะครับ Bushwack ก็ skill กดใช้มีแค่2อันนะครับ ก็คือ2กับ1 1ยิงลูกดอก2คือสไลด์นะครับ ก็เป็นตัวที่ เล่นไม่ยากนะฮะ ก็คือ skill ใช้งาน combo ไม่ยากแต่ step ก็อีกเรื่องหนึ่ง
I'll seek out the prey.
3ก็3 4ติดตัว
I'll get to it.
เนี่ย cooldown หมดจะได้ดาวความเสียหาย critical เนี่ยอยู่3 ulti ก็คือขโมยความเร็วนะครับ ของศัตรู ถ้ามีคาถาฟ้านะฮะเวลาเปลี่ยนเป้าหมายก็จะไม่เสียโบนัสความเร็วที่ขโมยมาเนาะ ถ้าไม่มีคาถาฟ้าสมมติว่า ตีแฮมเมอร์อยู่ดีๆเปลี่ยนไปตีโคนอสแม่งนับดูดใหม่นะครับ มีคาถาฟ้าก็ช่วยได้เยอะนะครับมันก็ จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย บางทีอาจจะเป็นต้องเปลี่ยนตัวตี โอ้ยโอ้โห คอมโบคอมจอยมาฟักดูช่วยครับ แล้วชี้ ulti Bushwack มาหลังครับ ยิงไปโอ้โหได้ไปตัวหนึ่งไปไหนไพโล นี่ พี่เด มาดิมาดิพี่เดพี่เด พี่เดว่าไงโอ้โหเก็บ3 skill 2นะครับ ก็คือการโจมตีจะลด cooldown ของ skill 3เป็นเวลา3วินาทีด้วยนะครับ ก็คือแบบ ยิงพอตีปุ๊บ cooldown ก็จะไวไง ถ้าเราได้ยิงอ่ะ พีเดแม่งจับตัวเราไม่ได้ แล้วมีนูอ่ะมีนูพอพีเดจะมาปุ๊บเรายิง skill 2สไลด์หนี นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ แก้ทางพีเดได้เหมือนกันนะไอ้ Bushwack เนี่ย มาแล้วครับ แล้วเพื่อนให้กระทาฟ้ามาแล้ว
I'll get to it. I'll seek out the prey. I'll get to it. Yeah, I got this.
ออกอะไรดูดใหญ่เหรออ๋อน่าจะดูดใหญ่ครับเพราะว่า หน้ากากดำมาแล้ว
I'll seek out the prey. I'll get to it.
อ่ะตอนนี้ก็ไป19ไพโล15ออกอะไรครับ ออกจับขามา ก็อาจจะไว้มาปนหนูเราได้ครับ จับขาคนอื่นว่ากันทาฟ้ากันเต็มเลยทีมเรา
I'll seek out the prey. For the thrill of the hunt! Yeah, I got this.
ยังไง
Over here, tin can! I'll seek out the prey. For the thrill of the hunt! I'll get to it. I'll seek out the prey.
โอ้โห ขึ้นบ้านยากว่ะ มันมีตัว เคลียร์ creep อย่างไพ
I won't overstay my welcome.
โลนะฮะ ไพโลเบเฮ คือ creep ชนแม่งเคลียร์ creep ชนแม่งเคลียร์
I'll seek out the prey.
มันจะไปดันได้ไงวะ
I won't overstay my welcome.
อ่ะ <laughs> ฟักเปิดไปแล้ว รอคองอีกว่าครับ คองอีกประมาณนาทีเดียว นะ รอคองขึ้นดีกว่าแล้ว น่าจะได้ดูดใหญ่พอดีด้วย นะ timing น่าจะเหมาะสม
I'll seek out the prey.
ร อตีของ รอนานๆมันอาจจะบั่นทอนหัวใจ
Yeah, I got this. This is how real survivors fight. I won't overstay my welcome.
มาแล้วดูดใหญ่
I'll get to it. Fight like your life depends on it.
มาโซโล่ของใช้ เวลากี่วินะครับ ตีตอน 26:04 นะ 26:04 น่าจะประมาณ 10 กว่าวิเท่านั้นนะครับ
I won't overstay my welcome.
10 วิผ่านไปฮะ 11 12 13 14 วิ 15 วิ 16 17 18 วินาทีเท่านั้นนะครับ
I'll seek out the prey.
ในการโซโล่คองนะครับ ในนาทีที่ 26
Goes the clock.
มาต่อครับ ยิง ไปไหนเก็บไปได้หนึ่ง โอ้ยเพื่อนโดนมาแฮมเมอร์แฮมหมูแฮมไก่ มาดิยืนชนเลยแล้วกันนะครับแล้วพีเดมาครับจังหวะนี้โดนใส่เดโวครับยิงช่วยอยู่โอ้โหแล้วก็ลืมไปมีกระทาฟ้านี่ว่าอย่างก๊อตครับผมมีกระทาฟ้านี่แบบ ถ้ายิ่งยืนยิงนานๆนี่ความเร็วเราดูดมาเยอะอยู่ เรียบร้อยหมดตี้ GG
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
อันติก็ทำให้มองเห็นและเปิดเผยนี่ มองเห็นและเปิดเผยเป้าหมายนะครับความทำความเสียหายทางกายภาพ 14 ยูนิตต่อวินาที มากสุด 100 เมื่อสู้กับบอสนั่นน่าจะหมายถึงคอง และขโมย 20 ความเร็วในการโจมตีต่อ 1 ชาร์จนะครับ ศัตรูจะถูกลดความเร็วโจมตีสูงสุดได้ 50 และความเร็วโจมตีที่เพิ่มได้ของ Bushwack สูงสุดคือ 400 หน่วยนะฮะอุ๊ย อันนี้บอกดูแต่หมี 400 ความเร็วนะครับซึ่งถือว่าสุดยอดมาก มงกุฎสายฟ้าความเร็วเท่าไหร่เอง 90 นะฮะ 93 27 94 36 ประมาณ ดูดได้ความเร็วเท่ากับ 4 4 5 มงกุฎสายฟ้านะคิดดูดิ ถ้าดูจนชาเต็มโอ้ยโดนโอ้ยตายลืมไปมีโทเค็นนี่ว่า ดูใหญ่เขาใช้ชีวิตที่2นะครับเกิดมาสไลด์หลบสวยครับเกมหนึ่งแล้วยังไงมาเดโดดใหญ่โดดใหญ่ยิงสไลด์โอ้โคนอสตีอยู่เวลามาเดโอ้โหมาแฮมเมอร์พีเดโดดแล้วยังไงตายอุ้ยกลับมาซอยโอ้โหเรียบร้อยครับผม ไม่ตายอ่ะ อ้าวเรื่องบอกเลย ตอนชาร์จพีคนี่ ยืนยิงได้เลยไม่ต้องหลบละ ซอยโคตรไว มา25แล้วครับเรียบร้อย ติดปอมไป บึ้มโอ้โห สวยจัดป้าบไม่ตายเอ้ยเดโวโอ้โหเยี่ยมสุดยอดรอดไปได้โอ้โหเกือบตายครับ แม่ เบเฮแบบ ไม่ปล่อยให้ตายดิ เบเฮมึงซวย damage ขาดนิดเดียวคือสวยแล้ว damage มันขาดจี๊ดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงๆช่วยไม่ได้นะครับคนจะสวยช่วยไม่ได้โอ้โห ไอ้นี่ก็ตีบาแรกอยู่ครับถอยก่อน โอ้ยแล้วสู้เลยว่ะโอ้โห Bushwack กำลังออกวิงโบครับ แล้วเพื่อนเขาโอ้ยไอ้นี่มันก็โหดเกินฟากหรอ โอ้ฟากเอาเรื่องฟาก แต่ว่าไม่รอดนะฮะ แล้ว Bushwack จะโชว์ 3-1 4-1 หรือเปล่ามารออะไรมาดิเจอตันบนนูครับแฮมเมอร์กดตัวทองวิ่งหนีไปก่อน
I'll get to it.
นี่ครับเรียบร้อยแฮมเมอร์โดนพิษ
Occurred to you that I'm just too damn gonna be real.
จะไปไหนอ่ะเอ้ยเบเฮมากระทืบสตัน สวยแล้วครับมีนูไม่เป็นไรพีเดโดนใส่เราไม่ได้ครับแล้วยิงสวนโอ้ พีเดออกแยกล่างครับจังหวะนี้โดนสตาร์ทนะครับสไลด์ยิงไปไหนเรียบร้อยโอ้โหมาโชว์โอ้โหโอ้โหเก็บ3เก็บ4เก็บ5โอ้เรียบร้อยครับผม เอาใหญ่เอาใหญ่เอาโตนี่ อ้าวคอนได้เลยครับ อันนายไป1ครั้งนะฮะจบที่31คิวนะครับโอ้โห ท้ายเกมอย่างซิ่ง ไปนะครับบ๊ายบาย